สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้ก็ เตรียมอันสั่งปูนพี่น้องให้สร้างว่าปูนหมดแล้วพี่น้องมีแต่มื้อนี้ก็มีแต่เพิ่นสิอะนะ โบกข้างด้านนอกอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ก็ สบายดีพี่น้องสบายดี ฝนตกหลายมื้อพี่น้องเพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยงพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอะนะ มันเป็นอะนะเป็นเป็นโคลนเป็นอันคุ้ม มันลุบพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่กล้าเอาเข้า มีแต่เฮาปรึกษากันแล้ว สิมาเมียน อยู่นี่ก่อนพี่น้องขอเมียนน้ำสแปงก่อนแล้วก็สิมาขนเอาพี่น้องเอ้ยขนเทอละสอบเอา เพราะว่าเพิ่นรถใหญ่พี่น้องเอ้ย คำมันลงแล้วมันอ่ะนะ ขึ้นยาก เลยว่าแก้ไขทางนี้ก่อนว่าเอามาเมียนบนนี้ก่อนเอาแก้ไขมาเมียนนี่ก่อน แล้วก็สิคอยค้น คอยค้นไปพี่น้องเอ้ยค้นน้ำเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นก็ว่าปรึกษากันมาเบิ่งดินเบิ่งหยังยามมันนะ มันลงพี่น้องเอ้ยมันแบบ ฝนตกหลายมื้อมันมันห่มน้ำ
เอาว่ะ
เออพอละ
เอาลงมา
ลงนี่ก็ได้ มีแต่
แล้วเขามาส่งไปบ้านหักเล่าเล่าแล้วแก่เอาเราเห็นกระโหลกขันยอมหักโลกแต่เราบอกแก่เขาบ่ได้เมื่อสักเมื่อนั้น
เคยลงเทื่อหนึ่ง
มันพีมันยังหรอกมันโค้งมันยาวนี่
ส่วนมันยาวเนาะ
อันรถล่างมันที่พื้นดีกว่าตีนทำนี่แหละ ที่ทางเล่าเนี่ยแก่เอา
มันสั่น ส่วนมันสั่นเนาะ
ก็แก่เอาอยู่บนดินบ่เต้พูดแหละแก่เอาอยู่พูดแหละ
อ่า
รถคันนี้ก็ได้ อันเราบอกแก่ด้วยแล้วเลย
เอาใส่ทางกลางได้มันนี่ก็ได้
เนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่ใช่คนอีกว่ายังไม่แหกอยู่เนี่ย
เอาจะค่อย ฮะ แห้งแล้วมันยันมันมันนี่บนห้องเขามันเปียกมาขอเมียนห้องก่อนยันเพิ่นมาเช้าอะนะ
เห็ดสองขา
เออ
มันมันจังบกกินเนื้อที่เห็ดสองขา
มีแต่มาคนคนลงเลยก็
เออทำไมอยู่ใกล้ๆก็นั่นแหละ
ขอลงเมียนนี่ก่อนพี่น้องขอน้ำสแปงเมียนนี่ก่อน
ไม่
แล้วก็
ไม่ได้กี่ต้องใช้ตู้สบาย
ค่อยคนไปแต่ละสองแต่ละสอบสองสอบพี่น้องเลย
คุณว้าว
นึง ตาลิดบ่ไปเท้า
สบายดี
เออ อย่าสแปงพี่น้อง มาลินบ่หรือเปล่า
มาดี
เออมาลิน มาหาหลานพี่น้องกี่ฮอดหลาน
หลาน
เออ
หลาน
มาสองคนบ่บัดนี้
เออสองไอ้น้อง
เออซอยน้อง ไม่ไม่เท่านี่ก็ฮะน้องน้องสลาบ่เออ เพิ่นมาดินพี่น้อง เอากะ นี่แหละเมียนเท่านี้แหละพี่น้อง
ญาติเขาเมาเมื่อตลาดทุกคน
มันบ่มีบนเมียนพี่น้องเอ้ย ขอเมียนนั้นนั้นสาวแปงนี่แหละ มีแต่เฮาสิคอยค้นเอาพี่น้องค้นไปเมียนหมดพุ่นแหละเพราะว่ารถเขาบ่ได้ มันช่วงช่วงยาวเนี่ยบ่คือรถอันช่วงสั้นพี่น้องแล้วก็ ดินฝนตกหลายมื้อ น้ำมัน มันท่วมแล้วมันก็ มันริน เพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยงพี่น้อง มันช่วงยาวบัดนี้มันแก่ยาก
รถช่วงยาวมัน มันจะคานบ่คือรถช่วงสั้น
อืม
ผมบอก ที่กับซับแป้งและแก่เอาครับ
อืมน้าสาวมันเคยแก่เนาะ
เขาเห็นเลยนะซับแป้งเขาเคยแก่เอาแต่เราบ่แก่บ่ขึ้นดอกไปฆ่าได้ดินเจ้าแหละบางปีละเอียดมันครับ
อ่า เออ
ดึงออกมาเลยผม
เออ นี่แหละพี่น้องทาง เพิ่นเป็นรถช่วงยาวพี่น้องเวลาเพิ่นหักมันหักอะไรมันสีนะ หักมันก็สิลงอยู่พี่น้องลงแถวนี้ จะมันอยู่ย่านมันบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าดินมันลุบเนี่ยมันฝนตกหลายมื้อมันอมน้ำพี่น้องเอ้ยมันบ่แข็งคือยามอันนะ ยามบ่มีน้ำพี่น้องมันน่ะนะแจบแต่พอมันมีน้ำมันหุบมันมีน้ำ น้ำจะซึมอยู่ในดินนี่พี่น้องเอ้ย เป็นบ่กล้าเสี่ยงเขาเข้าไปก็ยังย่านลุบอีกแถวนี้เลยก็แก้ไขปัญหาโดยขอผักมีน้ำสแปงอยู่ห้องพี่น้องแล้วก็คอยค้นเอาสอบสองสอบพี่น้องไปใส่เวียก เขาเขาเฮือนกับใครแน่เพราะว่าให้สร้างเพิ่นก็มันใกล้เฮือนมันก็บ่ได้ค้นอีกพี่น้อง แต่มันเขาบ่ได้ก็แก้ปัญหาโดยตัวนี้แล้วพี่น้อง แก้เอา มือนี่ก็ครึ้มผ้าครึ้มฝนพี่น้อง แดดออกแต่ก็ ครึ้มๆพี่น้องเอ้ย มันเป็นกันมื้อนี้ อากาศเย็นดีพี่น้องมื้อนี้ คือฝนสิตก ทางเขาก็ <laughs> คนเที่ยวหลายพี่น้อง เริ่มมันนะมุนหมดเลยพี่น้อง บ่ว่ากันแล้วพี่น้อง นี่แต่ว่า แล้วเฮือนแล้วซ่านพี่น้อง เฮาก็สิเทพี่น้อง เทมาใส่ตัวนี้หน้าบ้านเฮือนเฮาเลยพี่น้อง เพื่อมัน ทางสะดวกแล้วก็บ่มีต้มพี่น้องต้มหลายขนาด เป็นน้ำพี่น้อง พี่น้ำ ลุ่มเละพี่น้อง สร้างเขาก็ลุยเลยพี่น้อง ลุยแล้วมื้อนี้ก็คือสิแล้วเด้อขางเบื้องนี้ถือว่าสิแล้วพี่น้อง ขางเบื้องนี้ ลุยแล้วเพิ่นก็ลุยแล้วมื้อนี้ เพิ่นก็ลุยแต่เช้าๆแล้วตีมื้อนี้ข้างนี้
อ่ะ
แล้วตีมื้อนี้
แล้วแล้วแล้วมันนี่
โอ้ว่าแล้วแล้วมื้อนี้ ลุยข้างแล้วเลยพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้นโบกเลยขึ้นโบก ไล่เลย ตอนเที่ยงก้อยปลา ก้อยปลานี่ เพิ่นก็ไล่เลยพี่น้อง แล้วมื้อนี้ปะ งามงามงามบ่เห็นละเอียดดีบ่แตกพี่น้องบ่ร้าวบ่แตก คันแรกต้นนี้ก็ต่อเบื้องเบื้องนั้นแหละเนาะ
แม่นแม่น
อืม
แล้วมันก็ต่อต้องเลย
ถือว่าแล้ว ถือว่าสำเร็จเนาะต้นคำว่าอันเบื้องนั้นแล้วก็
ตัวสำเร็จแล้วแล้วมันก็จบแล้วบัดนี้ เอาในพอแล้วมีเพดานพอแล้ว
ใน
บานของตู้พอแล้ว
งามงามงาม ละเอียดดีพี่น้องเลย ทาสียังคักพี่น้อง จับบัวจับบัวเลยเนาะหมดแล้ว
แม่นแม่นตีบัว
ตีบัว เป็นสิแต่งบัวให้อีกพี่น้อง บัวตามปองเอี่ยมละการ บล็อกแก้วพี่น้อง เป็นสิแต่งบัวให้ แต่งให้งามเนาะ มือมันก็ว่าไปพาเบิ่งพาใหม่อะไรแบบนี้ ถือว่าทั้งนอกทั้งในแล้วเนาะ
ในแล้วไปแล้วแล้วก็สิไปหาทางนั้นบัดนี้
อ่า หางเบื้องนั่นพี่น้อง
จบ
จบข่าว กาดำนาพี่น้องเลย มือสุดท้ายเนาะ
แล้วแล้วบัดนี้
แล้วแล้วมีมีแต่ข้าวสุกเกี่ยวบัดเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
แม่มีแต่บัดเกี่ยวแล้วบาดนี้
แล้วพี่น้องเพิ่นก็
เงี้ยงแล้วให้หน้าตะกร้าก็แล้วแล้วบัดนี้
อ่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกไปนำแล้วก็เฮ็ดนาพี่น้องซอยปะเฒ่า เพราะว่าอยู่นี่อยู่ลาวเฮานี่ก็มีแต่เฮ็ดนาพี่น้องข้าว ยามนาก็เฮ็ดนาพี่น้อง ก็บ่ว่ากันพี่น้องเพราะ ต้องเฮ็ดนาเพราะมีข้าวกินพี่น้องแต่ละ เฮ็ดเวียกไปนำเฮ็ดเฮ็ดนานำพี่น้อง ไวขนาดพี่น้องเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนาะ ถามมันอันนะบ่
ทานปาดบัดนี้
ถ้าปาดเนาะ
เป็นหน้าปาดได้ถาดปาดได้บัดนี้ มาคุณปูนมา
ปูนก็ได้แล้วพี่น้องซาวสอบ ให้เพิ่นพี่น้องเพิ่นปูนเขียว ให้เพิ่นคอยค้นเอาพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี